สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชื่อช่องของคุณ ช่องที่รวบรวมข้อมูลรีวิวและข่าวสารเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นแนวสปอร์ตแนวคลาสสิกหรือแนวสายซิ่งห้ามพลาดการติดตามช่องของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถจักรยานยนต์สุดเท่ที่ครองใจวัยรุ่นมาหลายปีและในปี 2025 นี้ Honda ก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการปรับแต่งให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ 2025 Honda MSX รถมินิไบค์สุดแนวที่ยังคงเอกลักษณ์ความกระทัดรัดและความสนุกในการขับขี่เอาไว้อย่างครบถ้วน โดยในปีนี้ Honda ได้พัฒนาให้ MSX มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ ระบบเครื่องยนต์ระบบกันสะเทือนระบบเบรกหรือแม้แต่ฟีเจอร์อัจฉริยะต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้สะดวกสบายและเร้าใจมากยิ่งขึ้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ 2025 Honda MSX ที่ยังคงความเป็นมินิไบค์สุดเท่เอาไว้อย่างครบถ้วน โดยในปีนี้ Honda ได้ปรับกระจังหน้าใหม่ให้ดูมีมิติและมีความสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าถูกออกแบบให้เป็นแบบ full LED ที่ให้ความสว่างคมชัดทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน พร้อมด้วยไฟเลี้ยวแบบแยกซ้ายขวาที่ติดตั้งในตำแหน่งที่ลงตัวกับลุคโดยรวมของตัวรถ ถังน้ำมันมีดีไซน์ใหม่ที่ดูเหลี่ยมสันและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นพร้อมความจุที่มากถึง 6 ลิตรเพียงพอต่อการเดินทางระยะไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ แฮนด์บาร์แบบยกสูงที่ให้ท่านั่งขับขี่สบายควบคุมง่ายเหมาะทั้งสำหรับผู้เริ่มต้นและนักบิดที่ต้องการความสนุกแบบมินิไบค์เบาะนั่งแบบแยก 2 ตอนให้ความสะดวกสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน ท่อไอเสียแบบสั้นออกด้านข้างเสริมลุคสปอร์ตและยังให้เสียงที่ดุดันเร้าใจในขณะขับขี่ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ upside down ขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านหลังก็เป็นแบบ monoshock ที่สามารถปรับค่า preload ได้เพื่อให้เหมาะกับน้ำหนักบรรทุกหรือสไตล์การขับขี่ล้อแม็กขนาด 12 นิ้วที่ให้ความคล่องตัวและการทรงตัวที่ดีเยี่ยมแม้ในขณะเข้าโค้ง ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมระบบ ABS เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถในทุกสภาพถนน ด้านเครื่องยนต์ของ 2025 Honda MSX มาพร้อมเครื่องยนต์แบบ 4 จังหวะ 1 ลูกสูบขนาด 125 cc ระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ให้ความประหยัดน้ำมันและตอบสนองการเร่งได้อย่างนุ่มนวลและทันใจ ระบบเกียร์แบบ 5 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ต่อเนื่องและเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง เครื่องยนต์ใหม่นี้ยังผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง 60 กิโลเมตรต่อลิตรจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระยะทางไฟแจ้งเตือน และระดับน้ำมันที่สำคัญคือยังมีพอร์ตชาร์จ USB สำหรับเสียบชาร์จสมาร์ทโฟนขณะเดินทางอีกด้วย และฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น 2025 คือระบบ Smart Key ที่ให้คุณสามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจ พร้อมระบบป้องกันการโจรกรรมที่ทันสมัย น้ำหนักของตัวรถอยู่ที่ประมาณ 104 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งถือว่าเบาและควบคุมง่ายมากเหมาะกับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัย ความสูงเบาะอยู่ที่ 761 มิลลิเมตร ทำให้ผู้ที่มีความสูงตั้งแต่ประมาณ 160 เซนติเมตร ขึ้นไปสามารถวางเท้าได้อย่างมั่นคง ในส่วนของสีสันในปีนี้ Honda MSX 2025 มีให้เลือกถึง 4 สีด้วยกันคือสีแดง สีดำ สีขาว และสีเหลือง ซึ่งแต่ละสีก็ได้รับการตกแต่งลวดลายกราฟิกใหม่ให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยราคาจำหน่ายของ 2025 Honda MSX ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 79,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับทั้งในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการรถที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร และสามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่ในวันหยุดออกทริปกับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก และด้วยราคาที่ไม่เกินแสนบาทก็ทำให้เข้าถึงง่าย และเหมาะกับวัยรุ่น หรือผู้เริ่มต้นที่อยากได้รถแนวมินิไบค์ไว้ขี่เล่นหรือใช้งานในเมือง ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ Honda MSX 2025 จึงยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มรถมินิไบค์ในตลาดประเทศไทย นอกจากนั้น Honda ยังมีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมและเชื่อถือได้ทั่วประเทศ ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าการเลือกซื้อ MSX 2025 จะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปชมตัวจริงได้ที่ศูนย์จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda ทั่วประเทศ และถ้าคุณอยากดูรีวิวรถรุ่นอื่น ๆ หรืออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการมอเตอร์ไซค์อย่าลืมกดติดตามช่องชื่อช่องของคุณของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ